คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะขอเปิดตัวครับผม พอหรือว่าอาจารย์เพิ่นก็อยู่ทาง อ่า แถบอุดรสกลขอนแก่นนะพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันได้ครับผมฉายาของพอกะ ถือว่าแปลกอยู่ครับผมตั้งแต่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอแต่ละเซียนมากนะพี่น้องเนาะครับผม ฉายาพอเดี๋ยวไปรับชมกันหรือว่าไปถามพอกันได้เด้อครับผม ครับ เป็นแนวทางเทิงเลขเก่งและก็เลขคำนวณครับผมครับน่าสนใจเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขของพอครับผม เอาพี่น้องเนาะก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพอที่ให้แนวทางมาที่เกามาเชียร์จะเปิดตัวครับผมเดี๋ยวไปรับฟังอ่าฉายาเพิ่นนำกันเด้อครับผม แต่มีเกามาเชียร์ก็ขอขอบคุณพอเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเกามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของพองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
บินเก่ามาเชียร์สวัสดีครับพอทางสกลหรือว่าทางอุดรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมฉายาพออันใดก็ครับผม
เอาฉายาคนบ้าคันคันได้ก็เอาฉายาคนบ้าคัน
ครับ ฉายาคนบ้า
บ่ได้ก็เอาเอาไม้ก็ได้
ฉายาคนบ้าเนี่ยครับพ่อ <laughs> ครับ
เออเออเอาแปลกๆหมู่เนี่ย
ครับผม ฉายาคนบ้าเด้อครับผม ครับ แต่ว่าพอกับปกติเด้อครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับเอาก็ปกตินี่ละ
เป็นฉายาครับ
ครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่คือเพิ่นเขาเจ้าก็เลยว่าเป็นบ้าแล้วเขาเจ้าก็เลยว่ากินนะ
อ๋อ ครับ <laughs> ครับผมสำหรับเลขพอ
เออ ครับเริ่มเริ่มแล้วบ่นี่
ครับผมเริ่มแล้วครับผม ครับ
อ่าได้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 
พอก็จะว่างช่วงนี้เด้อครับผมก็มาแชร์กัน อ่า ได้อัดพอช่วงประมาณ สองสามทุ่มนี่ครับผม กินข้าวแลงไปครับพ่อ
อ๋อบ่กินข้าวแลงตัว
เอาบ่ครับ
หิวยังกิน กินมื้อนึงก็
<laughs>
กินแต่เช้าแล้วก็รอบบ่ายมากก็หิวจังได๋ก็กินยามนั้นสินะ
อ๋อครับผม ครับ มาเข้าที่แนวทางของพ่อได้อครับผม
เอาเลยเนาะบ่ต้องเอาเวลาหลายเพราะคนมันใจร้อนฟังแล้วก็เออเอาเอาเป็นสูตรไปเลยเนาะ
ครับผม
เอา
อ่า
เอาสูตรให้ไปคำนวณเบิ่งเอาเลย
สูตร บ่ครับผม
สูตรนี่เป็นเป็นบนล่างเป็นหน่วยสิบบนล่าง
ครับ
มาโตแต่บางเทีมันก็มามาสอง
สูตรพอบ่แพงบ่ครับผม
บ่แพงบ่แพงคือว่า เอาให้คันเฮาว่ามันถูกบัดไปออกมันบ่ถึงสิเขาเจ้าเสียความรู้สึก
อ๋อให้เห็น
เอาไปเขาเจ้าเฮ็ดเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็เออให้รู้จักเขาเจ้าก็สิเขาเจ้าก็มี
ครับ
สถิติอยู่แล้วเนาะเขาเจ้าเขียนเขาเจ้าก็สิ
โอ้ครับผม
โอ้มันเข้าเขาเจ้าจังสิอยากเบิ่งอยาก
ครับ
ฟังเฮา
เห็นเป็นน้ำกันเล็ดเนาะพอเนาะ
ถ้ามีแต่ว่าเข้าบัดมาออกมันบ่ออกสิก็เฮ้ยบ่สมคำเว้าคำคุยบ่ว่าอีกเด้
ครับ
ให้ให้เออ
<laughs> ขอบคุณพ่อครับผม
คือให้เอาเอาไล่ขึ้นแต้มหนึง
อืมไหลขึ้นแต้มหนึ่ง
เอาเออเอาหลักหลักแสนกับหลักหมื่นนี่ไล่ขึ้นแต้มหนึง
หลักแสนกับหลักหมื่นไหลขึ้นแต้มหนึ่งก็คืออ่าเบิ่งที่เลขรางวัลที่หนึ่งบ่ครับผม
เออรางวัลที่หนึ่งเอาหลักแสนกับหลักหมื่น
ครับพ่อ ครับ
เออไล่ขึ้น
ฟังไปนำกันเด้อครับพี่น้อง
เออคือสมมุติ
ครับ
เออคือสมมุติรอบบางหันนี่เอารอบบางหันเลยเนาะใกล้ๆนี่มัน
ครับผม
มันออกหกหกหนึ่งนี่หลักหลักแสนนี่เป็นหกหลักหมื่นนี่เป็นหนึ่งเนาะ
ครับผม
คือรอบมันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่มาเนี่ยเขากับได้เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสองก็คืออ่าหลักแสนคือหกนับไปอีกแต้มหนึ่งครับผมก็เป็นเจ็ด
คือเจ็ดกับสองนี่ครับ เออให้นับเป็นแต้มหนึ่ง
ครับหลักหมื่นกับหนึ่งก็นับไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นสองครับผมครับ
เออเป็นสองให้เอาไปเฮ็ดเบิ่งก็สิรู้จักว่ามันถือจักเทื่อผิดจักเทื่อ
ครับ
คือปีหกสี่นี่มันสิผิดสามเทื่อ
อืม
ปีหกห้านี่ผิดมาแล้วสองเทื่อ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่พอเฮ็ดพอใส่สักยี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังนั่นไม่แต่มันคือแต่เก่าแต่มันจีมันออกเจ็ดตัวเนาะมันหลักล้านเนาะ
ครับผม
ไม่ตั้งก๋วยเตี๋ยวกินถาดแล้วลงไป
ป๊าดโถ
ร่วมกันแต่แต่สมัยก่อนนะ
<laughs> ครับพอบ่แพงสูตรเด้อครับผม
เราเรื่องแต่สมัยเก่า
ครับผม
บ่ได้แพงคือว่าอยากสูตรไปคนอื่นเบิ่งแล้วคนอื่นความคิดของเขาเจ้าคิดแบบใดเขาคิดแบบใดตรงกันบ่กับของเขาเจ้าเขาเจ้าสิไปเบิ่งด้วยกันนะ
ครับ
คืออยากเบิ่งให้เบิ่งสองทางแต่ละคนนี่ไปสองทางใดจริงๆนะ
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางอันนี้เป็นเลขเพราะว่าเป็นเลขเก่งเกณฑ์บ่ครับผมเก่ง
เป็นเลขเก่งเลขเก่ง
เป็นเลขเก่งครับผม
คันคำนวณนี่ตัวหนึ่ง
คำนวณอีกแบบหนึ่ง
คำนวณนี่เป็นคำนวณแต่ส่วนหลายคนที่เว้าคำนวณกับเก่งนี่ที่เว้าร่วมสะสมกันล่ะหรือเบิ่ง
ครับ
เออสิมีอาจารย์คงเพิ่นสิเข้าใจดีหรือว่าไอ้ผู้ลพบุรีเพิ่นสิเว้าเปื่อยๆมาอยู่
ครับ
ระหว่างคำนวณกับเกมมันสิเป็นเดือนขึ้นเดือนแรมวันนั้นวันคือเลขวันคือจังปฏิทินนี่เนาะก็เอามาเขียนเนาะคนเนาะเอ่อเด็กปฏิทินเขาเจ้านี่เป็นคำนวณไว้เด้เออนี่ออกเดือนนั่นเดือนนี้เขาเจ้าคำนี้เป็นคำนวณ
ครับผม อ๋อครับผม
เออจะเอิ้นว่าคำนวณแต่ว่าเซียนทั้งหลายฟังกันมาออกกันรายการฟังเก่ามาเยี่ยนี่รู้สึกว่าเอาร่วมกันเลยทั้งเก่งทั้ง คำนวณนะ
ครับ ก็ถือว่าพ่อก็เป็นเซียนเก่าแก่เด้อครับผมครับ
แต่ว่าคนบ้านี่สิสิเข้าใจวางสิแต่ว่าคนอื่นสิเข้าใจนำบ่นั่นล่ะ
ครับผม สามสิบปีการันตีเด้อครับผมสำหรับ <laughs> เซียนของพ่อครับผม
สามสิบปีสุด
ครับ
สุด ตะกี้ก็ใส่จังซี่ละ แต่ว่าส่วนช่วงนั้น แต่สามสิบปีนั่นสิซื้อเลขเลี่ยงสิเก่งเลขเลี่ยง มีอาจารย์โอ้
อืมครับ
เป็นเลขเลี่ยงกับเขาซื้อสิบตัวเขาเลยสมัยก่อนตะเก็บตัว
ครับ
เออ ที่มีอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็เป็นแต่อายุสิบสี่ สิบห้าปีเพิ่นเพิ่นสันเพลแล้วเพิ่นสิ เข้าตลาดไปซื้อแล้วเพิ่นสิซื้อแล้วเพิ่นสิล่อเงินมาหอบสมัยก่อนนี่
โอ้โห
แต่ตอน คนบ้าเป็นวัยรุ่น
<laughs> คักๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
ถ้าถ้าตอนนี้เพิ่นจะประมาณ
ที่ได้ซื้อสิบตัว
อายุเท่าใดล่ะครับผม
พอเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่นมรณะไปแล้วอาจารย์ผู้นั้น
ถ้าถ้านับอายุเพิ่นไม่พอประมาณพอหลองบ่ครับผมแปดสิบบ่
โอ้ โอ้สิพุ่นละแปดสิบ
<laughs> ครับผม
พุ่นละ ประมาณพุ่นละ
อ๋อ
แปดสิบเก้าเก้าสิบพุ่นละเพิ่นเพิ่นไปเสียชีวิตอยู่หน้าโรงงานนะ
ครับ ครับผม
ไปธุระ เออก็เลยหูจักว่าโอ้เลขเข้าดีก็เลย เก่งมาแต่พุ่นพอดีตอนอายุมายี่สิบห้ามาสามสิบนี่โอ้ซื้อหนัก
ครับ
ซื้อเลขซื้อหนักแล้วแต่ว่าเป็นเลขเลี่ยงแต่ว่าเข้าดี สมัยนั้นบ่ได้ซื้อตัวเก่า
เลขเลี่ยงครับผม
เออเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงจับมาได้ สิบห้าตัวก็ตัวมันออกแล้วก็คัดออกก็สิได้ซื้ออยู่สิบกว่าตัวก็ซื้อเลยซื้อรวดสมัยนั้น
จังได้ก็ถึงบ่พ่อ
ง่าย เออสมัยนั้นมาเฮ็ดคู่มือนี่บ่ถือเลยเฮ็ดลองเบิ่งบ่ไกลเลย
อ๋อ
นี่เด้อแต่ว่าตัว
ครับ
สูตรที่เอาให้อยู่นี่ คือแต่มันคือแต่เก่ากันไม่ถ้าก๋วยเตี๋ยวกินดานล่ะ คือแก้ล่ะ
ครับ
เขาดีได้เอาก็ไปหา ลงกันอยู่สมัยนั้น เขาเรียกมาใส่กันสมัยนั้นบ่มีโทรศัพท์
อ๋อครับผม
เขาเรียกมาใส่กัน เออ
สู่กันทั้งนอกว่า
เอาเอาซะเนาะ
<laughs> ครับผม
เออ
แล้วมีเลข
เวลามันหน่อยเนาะ
ครับผม
ให้ซ้ำนี่ก่อนแต่ว่าเลขมันมีหลายแต่ว่าเลขมันหลาย
ครับผม
คนบ่มักดอกเลขหลาย
อืม
เลขหลายมันเป็นเลขใน หลัก หลักสิบเป็นหลักสิบล่างเป็นล่างบนเป็นล่างแต่ว่ามันหลาย
ครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นล่างบ่ต้องกลับเลขเลขของคนบาท
อ๋อเดี๋ยวลองลองเบิ่งซ่อม
ซื้องานซื้อศูนย์หก
ครับผม
บ่ถือ ซื้อศูนย์หกบ่ถือ
ศูนย์หก ซื้อศูนย์หกบ่ถูก
งวด เออซื้อศูนย์หกบ่ถือซื้อตลาด
อ๋อ
ก็ไอ้ปูลบบุรีครับอาจารย์คงก็มาครับ
ครับผม แม่นครับผม
ยังแม่
พอนครนายก
แม่โคราช
ครับผม
เออ มักเลขพอนครนายกกับอาจารย์คงนี่ล่ะเพราะว่าเลขมันหลาย
ครับ
เลขหลายนี่มันมาตรฐานนะ
อ๋อเลขหลายนี่มาตรฐานบ่ครับพ่อ
มักแบบนั้น เออมาตรฐานมันที่ถือ เอามาใส่เลขคนบ้านี่ปั๊บนี่ เลขคนบ้ามันบนเป็นบนล่างเป็นล่างมันจัดใส่ ได้แค่ยี่สิบต้นต้น
ครับ
มันสิบกว่ากี่นะแล้วก็หลายเราเลขก็บ่ได้กลับอีกสินะ
ครับผม
บัดผิดบางหันมาเน้นเน้นเน้นศูนย์หก วายโยล่างกะ
ขึ้นบน
มันออกบนเนี่ย
แม่นครับผม
<laughs> เจ็บปวดท้องอยู่เว้ยเลย
<laughs> ครับ นอกจากเลขเก่งแล้วพอมีเลขใดอีกบ่ครับผม
เลขคำนวณกับเลขเก่ง
โอ้เลขคำนวณนี่เป็นจังไดครับผม
เลขคำนวณนี่คือเลขคำนวณซื้อได้ทุกปีซื้อเป็นเลขล่อล่อล่อออกล่ออันเลขหาคูณ
ล่อออกล่ออันครับผม
ครับเป็นเลขล่อออกล่ออัน
คล้ายๆก็ว่าเป็นเลขที่ว่างไว้เล่นบ่ครับผม
เลขว่างไว้เลยซื้อได้ทุกปีทุกปีสำหรับผู้ที่ถือเปิดซื้อเลขบ่เคยถือก็หาเทียปีหนึ่งนั่นซื้อล่อไปเลย
<laughs> ครับจังไดก็ถือ
ก็ต้องถือนะ
ครับผม
เออ
อ๋อ
สำหรับผู้ผู้ที่บ่เคยถือเลขหลาย
ครับ
มันจะถืออยู่หันละถือจังได้ก็ต้องถือหาเทือนี่ในปีนั้น
ครับผม
มันก็จะมี
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับผม
เออหกหนึ่ง
หกหนึ่ง ครับผม
เก้าสี่
เก้าสี่
สองเจ็ด
สองเจ็ด
หานี่เนาะ
สี่แล้วครับผมหนึ่งสองสามสี่ สี่โตอยู่ครับผม
ศูนย์ห้า หกหนึ่ง สามแปด
อ๋อสามแปดครับผม
หกหนึ่งสามแปด เออแปดสามนี่
ครบแล้วพ่อสามแปด
เออครบเดินบ่หาแล้วมั้ง
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกหนึ่ง เก้าสี่สองเจ็ดสามแปดครับผม
เก้าสี่สองเจ็ด อืมคือสองเจ็ดนี่ปีนี้เห็นจังได้ก็ต้องออกเป็นเลขอ่อนแอมันเลยบ่สู่เขา
<laughs> อยากจะมาแห่งสูว่าอะไรครับโอ้
คำนวณ เออรอบนี้ แปดสามผ่าศูนย์ยังชิงอยากมาอีกอยู่นี่
อืม
รอบนี้ ยังชิงยังชิงอยากมาเลยบัดเลขกันสองเจ็ดนี่เป็นเลขอ่อนแอปีนี้มันเลยบ่สู่เขา
ครับ
แต่มันต้องมา แต่ว่าปีที่แล้วมันมาสี่เทื่อบ่ได้เลขสองเจ็ดที่เจ็ดสองนะ
มาสี่เทียแล้วบอกครับผม
เป็นเลขอ่อนแอ อืมสี่เทื่อแต่ว่าบ่ได้ต่อกันเด้แต่ว่าปีกายนี่เลขหาคู่นี่มันออกสิบเทื่อ
ครับ
สิบเทื่อ
เรา ตอนนี้ หาคู่นี่ ผู้ใดอยากมาแห้งครับพ่อ อยากมาที่ว่าแห้งแห้งอะ
อยากมานี่มันแปดสามอยากมาเนี่ยอยากมาชิ่งอยากมาอีกอยู่นี่
ชิ่งกับไผครับผม
ชิ่งกับห้าศูนย์นี่แหละ
โอ้ สามแปดกับห้าศูนย์แล้วครับผม
บาดนี้สองเออสองเจ็ดนี่มันเป็นเลขไม่ยิ่งเลขอ่อนแอนี่จักสิเขาสิจัดให้เขาว่า ละแต่ว่ามันต้องมาให้ได้สองเจ็ดนี่
ครับผม
จะได้ปีนี้ล่ะต้องมาให้ได้เป็นเลขล่อออกเลขล่ออัดนะ
ครับ นี่ครับผมเลขอาที่พอคำนวณไปแล้วนะพี่น้องเนาะเป็นเลขล่อออกครับผม
ตัวนี้คือซื้อได้ทุกปีตลอด
ครับ ซื้อได้ทุกงวด
ครับซื้อได้ซื้อได้ตลอดปีทุกปีพ่อ
ครับ
เลขขาคูณ
อืม ติดไว้จักหน่อยเด้อครับผม
บ่เบิ่งแต่ว่าเขาได้ปัดฝุ่นว่าตะกี้ก็ซื้อแล้วบัดนี้เลยเอาปัดฝุ่นมามารีเบิ่งแค่เพราะเวลาจอเนาะก็แค่ปีปีเดียวมานี่ล่ะ
ครับ
ปีหกสี่แล้วก็หกห้าเป็นสองปีนี่
ครับผม
นี่กลับซ้ำนี่นะแต่ว่าแตะกอนก็ยังใส่ใส่ได้อยู่
เอา
ตอนนี้ล่ะ
ครับ
ยี่สิบสามสิบปีก็เลยมาปัดฝุ่นนะ
ครับ
เลยมาปัดฝุ่นออกเบิ่งโอ้ยังถืออยู่ตัวนี้ไว้
โอ้ นี่ครับผม
แต่ว่า
สุดยอด สุดยอด
แต่ว่าการเรียนก็เรียนให้ระวัง
ครับ
เรียนหวยเคยเรียนมาแล้วเคยเลิกมาแล้วเคยเรียนแล้ว เพราะมันออกได้ร้อยตัวเขากินเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาถือเปอร์เซ็นต์เดียว
อืม
ถ้าถือถ้าซื้อบนล่างอีกมันจะเป็นสองร้อยตัวนี่เขาจะถืออยู่สองตัวสองเปอร์เซ็นต์ เขากินอีกร้อยแปดสิบแปด
<laughs> ครับคำนวณขนาดเลยครับ
ก็เลยเลิกเรียนมากเพราะว่ามันเสียเปรียบเขาหลาย
ครับ
เลิกเรียนมาเป็นโอ้ เก้าปีแล้วล่ะ <laughs> เลิกเรียนอะไร ก็เลยเอาแต่อยู่วันขึ้นมานี่แหละ
ครับ เห็น
ผู้ที่เรียนจะ
เห็นเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์บ่ครับพ่อ
ให้ระวัง
ครับผม
มาเบิ่งที่แรกนี่ ก็ เบิ่งเบิ่งที่แนวมาเบิ่งไปแล้วมันดีดขึ้นมาเนาะดีดเข้ามาเชี่ยขึ้นมา
ครับผม ครับ
ดีดขึ้นมา ก็บ่อยากเบิ่งดอกผู้ผู้ว่าว่ามันถึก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 ก็บ่อยากเบิ่งกับปัดนี้
<laughs>
ก็เลยไปเห็นอาจารย์พงเบิ่งมันหลายตัวว่าซั่นเออก็เลยเบิ่ง
ครับ อ๋อครับผม
เออก็เลยเบิ่งไป เออสองรอบพอมักเลขหลายตัวก็ได้
ครับ
เลยเบิ่งโอ้เข่าตัวนี้เข่าคงเป็นบนล่างเนาะ
ครับผม
เออเข่าก็เลยมาเก่ง ก็เลยปัดฝุ่นอันสูตรก็เลยไป มาที่เอาไว้จะยี่สิบปีสามสิบปีแล้วเอามาปัดฝุ่นเบิ่ง หน้ามันเข่าบ่ว่าซั่นก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
กับเลยไป ดีดเบิ่งอันสำนักหนึ่งดอกบ่ได้หรอกเนาะสำนักหนึ่งสำนัก อันถึกดี
ครับผม
ก็เลยบ่ลองซื้อเบิ่งกันนะว่าซั่นเบิ่งสองงวด ก็เลยออกยังหาแบบของงวดก็เลยถือ
ครับผม
เดี๋ยวเลยซื้อขาพันลองเบิ่งซื้อเบิ่งจังหาพันก็เลยถือ
โอ
ก็เอาอาจารย์พงกับเป็นยังแม่โคราชยังใส่เนี่ยแม่โคราช
้ ครับ แม่ เอฟ ซีโคราช
ก็แม่ฝรั่งเศส
ครับผม พี่สาวฝรั่งเศสครับผม
เออตอนนั้นเออเดี๋ยวชื่อคนนั้นเออนั่นละ ก็เลยเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาโอ้โหเลขเก่งคักเออนี่ว่า
ครับ
หัวแหงน้ำเชี่ยนี่โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
<laughs> โอ้เห็นน้ำเชียร์
ก็เลย ก็เลยเบิ่งมา
ครับผม
ก็เลย ก็เลยมาอันซื้อ อีกก็ได้รอบสามสามสองน่ะ
ครับผม
ก็เลยซื้อสามสอง ไปออกบนซื้อตลาดแล้วก็มาซื้ออีกรอบนี้มามาเบิ่งกันผู้ลบบุรี
แน่ ครับ
อีกว่าศูนย์หก
ซื้อตะลัง
เพราะว่าเพิ่นว่าลงล่างเนาะตอนนั้นก็เลยบอกเลยเรียกกันเน้นอยู่ล่างอยู่แล้วนะศูนย์หก
ครับ
ก็เลยไปออกบนเลยบ่ถูกนะเรียกถูกแต่ว่าบ่ถูก
ครับผม เอา
ก็ถูกบ่ยากดอกเลขน่ะ
คุยกับ ครับผม คุยกับพอก็ถือว่าคุยได้ทั้งมือแล้วครับผมสำหรับแนวทางเลขครับผมครับสำหรับ
เอา ครับแนวทางหลายครับแนวทางหลายหลายสูตรพร้อม
กับ ครับพ่อแต่ว่าก็
บ่บ่แพงสูตร
ถือว่า เอาไว้คลิปหน้านะพ่อเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ลูกก็
ครับ
โอ้ดีใจด้วยครับผมที่พ่อให้แนวทางมากครับผมเพื่อได้โชว์ได้หลักกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสอนสูตรพร้อมครับผม เอาพ่อ อ่าลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบคุณพ่อด้วยครับผมหรือว่าฉายา อ่าเลขคนบ้าด้วยครับผมครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณเด้อครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ พ่อก็เป็นถือว่าเซียนอ่ะรุ่นเด้อคือกันเด้อครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ฟัง รู้จักกับพ่อ อ่า เมื่อวันสองวันเนี่ยพี่น้องเนาะพอติดต่อมาครับผมครับ ก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เห็นพอสนทนาหรือว่าเห็นการ วิเคราะห์เลขก็น่าจะรู้เนาะพี่น้องเนาะพอก็ถือว่าเป็นเซียนอีกท่านหนึ่งครับผมน่าจับตาเนาะพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ก็เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบห้าสุโขสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ